ข้อสี่ โลกมีเส้นผ่านศูนย์กลางยาวประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยสี่สิบ กิโลเมตร ผิวโลกส่วนที่ปกปกคลุมด้วยน้ำมีพื้นที่ประมาณ สามในสี่ ของพื้นที่ผิวโลกทั้งหมด เขาให้เราหา ความยาวรอบเส้นศูนย์สูตร ก็คืออะไร เรานึกนึกภาพโลกออกไหม โลกเป็นทรงกลม ถึงแม้ความจริงมันจะไม่กลมดิกก็ตาม แต่โจทย์ข้อนี้เราต้องคิดว่าโลกเป็นทรงกลมเป๊ะๆนะ อ่าให้เกร็ดความรู้ จริงๆแล้วโลกเนี่ยมันเป็นทรงกลมแป้น ก็คือไม่กลมดิกแต่ว่าเหมือนส้มอ่ะ มันจะมี ด้านแบนๆของมันอ่ะ เขาบอกว่าโลกเนี่ยมีเส้นผ่านศูนย์กลาง คือณจุดกลางวงกลมเลย จุดกลางทรงกลมเนี่ย ตรงเนี้ย เส้นเนี้ย เส้นตรงกลาง ยาว หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยสี่สิบ กิโลเมตร ถ้าเส้นผ่านศูนย์กลางยาว หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยสี่สิบ กิโลเมตร แสดงว่ารัศมีของโลก จะยาวเป็นครึ่งหนึ่งคือ หกพันสามร้อยยี่สิบ กิโลเมตร โอเคไหมหารสอง ความยาวรอบเส้นศูนย์สูตร เส้นศูนย์สูตรของโลกคืออะไร คือเส้นที่อยู่ตรงกลางตรงนี้ เส้นวงกลมตรงเนี้ย อ้อมมาด้านหน้าแล้วอ้อมไปด้านหลังตามเส้นประ อันนี้เขาเรียกว่าเส้นศูนย์สูตร ความยาวรอบเส้นศูนย์สูตรก็คือเส้นรอบวงของวงกลม ที่ยาวที่สุดที่ล้อมรอบโลก คือถ้าเราเลื่อนขึ้นมาข้างบนเนี่ย มันจะมีวงกลมล้อมรอบที่เล็กลงเห็นไหม เส้นศูนย์สูตรคือเส้นที่อยู่ตรงกลางเลย ของลูกกลมๆอ้วนๆเนี่ย ขั้วเหนือขั้วใต้ โลกมันจะมีขั้วเหนือขั้วใต้ เส้นศูนย์สูตรจะอยู่ตรงกลางระหว่างขั้วเหนือและขั้วใต้ เส้นรอบวงกลม ซึ่งเส้นรอบรูปวงกลมเนี่ยสูตรของมันคือ สอง คูณพายคูณกับ r ถูกไหม r นี่ก็คือรัศมีของโลก เพราะฉะนั้น ความยาวรอบเส้นศูนย์สูตรเนี่ย แทนค่า r ลงไป หกพันสามร้อยยี่สิบ กิโลเมตร สอง คูณกับ พายประมาณว่า สามจุดหนึ่งสี่ แล้วก็คูณกับ รัศมี หกพันสามร้อยยี่สิบ อ่ะ ถ้าเราคูณกันออกมาเราจะได้รัศมีเราจะได้ว่าเส้นรอบวงกลมเนี้ย ยาวเท่ากับ พี่กดเครื่องคิดเลขแป๊บหนึ่งนะ จะได้ได้เป๊ะๆสามหมื่น สามหมื่นเก้าพันหกร้อยแปดสิบเก้าจุดหก กิโลเมตร อันนี้คือความยาวรอบเส้นศูนย์สูตรของโลก ก็คือความยาวรอบรูปวงกลม ที่มีรัศมีเท่ากับรัศมีของโลก โอเคนะ ต่อมาข้อสองพื้นที่ผิวของโลกส่วนที่ไม่ได้ปกคลุมด้วยน้ำ พื้นที่ผิวของโลกส่วนที่ไม่ได้ปกปกคลุมไม่ได้ปกคลุมด้วยน้ำเขาบอกว่าโลกเนี่ยปกคลุมด้วยน้ำไปแล้วสามในสี่ของพื้นที่ทั้งหมดแสดงว่าเหลืออยู่อีกแค่หนึ่งในสี่เท่านั้น หนึ่งในสี่ของพื้นที่ผิวโลกทั้งหมดที่ไม่ได้ปกคลุมด้วยน้ำ พื้นที่ผิวโลก โลกเนี่ยเป็นลูกทรงกลมเราประมาณว่ามันเป็นทรงกลมนะเพราะฉะนั้นพื้นที่ผิวของทรงกลมก็คือ หนึ่งในสี่คูณกับ สี่ พาย r ยกกำลังสอง r ก็คือรัศมีของวงกลมรัศมีของทรงกลมเนี้ย หกพันสามร้อยยี่สิบ อ่ะสี่คูณกับสี่ สี่คูณกับหนึ่งส่วนสี่ขอโทษ สี่คูณกับหนึ่งส่วนสี่ตัดกันได้หนึ่งก็จะเหลือพาย r ยกกำลังสองคือ สามจุดหนึ่งสี่ คูณกับ หกพันสามร้อยยี่สิบ ยกกำลังสองอ่ะ เดี๋ยวพี่กดเครื่องคิดเลขให้ เลขมันเยอะไปเราคูณเองไม่ไหวแล้ว แต่ถ้าอยู่ในห้องสอบก็มีความจำเป็นต้องคูณก็คูณไปนะ จะได้มีค่าเท่ากับหนึ่งแสนเอ๊ะไม่ใช่ โอ้หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน หนึ่งร้อยสามสิบหก หน่วยเป็นตารางกิโลเมตร เค เอ็ม ยกกำลังสองตารางกิโลเมตร ให้ข้อสังเกตนิดนึงเผื่อใครยังไม่รู้ถ้าความยาวรอบเส้นศูนย์สูตรเนี่ยมันมีปริมาณเป็นหนึ่งมิติคือเป็นเส้นตรงเห็นไหมความยาวรอบเป็นหนึ่งมิติ เพราะฉะนั้นหน่วยเป็นกิโลเมตรธรรมดายกกำลังหนึ่ง แต่พอมาข้อที่สองเนี้ยพื้นที่ผิว หน่วยเป็น ระนาบถูกปะ ปริมาณของมันอะเป็นสองมิติคือเป็นระนาบ มีหน่วยเป็นสองมิติ r ยกกำลังสองหน่วยก็คือกิโลเมตรยกกำลังสองหรือเขาเรียกว่าตารางกิโลเมตรในขณะเดียวกันถ้าเขาให้หาปริมาตรหน่วยเป็นสามมิติ หน่วยก็จะเป็นกิโลเมตรยกกำลังสามหรือเขาก็จะเรียกว่าลูกบาศก์กิโลเมตร โอเคปะ มันจะเติมด้วยคำนำหน้า จากกิโลเมตรธรรมดาเป็นตารางกิโลเมตรแล้วก็เป็นลูกบาศก์กิโลเมตรอืมอันนี้เป็นเกรดที่สังเกตเอา โอเคปะ ยังไม่จบมีอีกข้อหนึ่งดูข้อสามต่อนะ ข้อสามประเทศไทยมีพื้นที่ประมาณ ห้าแสนหนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสิบห้า ตารางกิโลเมตร ถามว่ามันเป็นเศษส่วนเท่าไหร่ของพื้นที่ผิวโลกส่วนที่ไม่ได้ปกคลุมด้วยน้ำอ่ะจากข้อเมื่อกี้นะ ข้อสองเมื่อกี้อยู่หน้าหลังนี่อุ้ยกลับด้าน จากข้อสองพื้นที่ที่ไม่ได้ปกคลุมด้วยน้ำของเรา คือพาย r ยกกำลังสองถูกปะนี่พาย r ยกกำลังสองคือ สามจุดหนึ่งสี่ คูณกับ หกพันสามร้อยยี่สิบ ทั้งหมด สามจุดหนึ่งสี่ คูณกับ หกพันสามร้อยยี่สิบ ยกกำลังสองอ่ะส่วนที่ไม่ได้ปกคลุมด้วยน้ำคือ สามจุดหนึ่งสี่ คูณกับ หกพันสามร้อยยี่สิบ ไหม หกพันสามร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ยกกำลังสอง หรือตารางกิโลเมตร พื้นที่ของประเทศไทยเป็นเศษส่วนเท่าไหร่ เอาพื้นที่ของประเทศไทย หารด้วยพื้นที่ของโลกส่วนที่ไม่ได้ปกคลุมด้วยน้ำยกกำลังสองด้วยตกไปงงไหมอันนี้มาจากไหน เมื่อกี้พี่พลิกให้ดูแล้วมันมาจากไอ้นี่ไง มาจากพื้นที่ผิวส่วนที่ไม่ได้ปกคลุมด้วยน้ำ หนึ่งส่วนสี่ของพื้นที่ผิวทั้งหมด และพื้นที่ผิวทั้งหมดคือ สี่ พาย r ยกกำลังสอง เพราะฉะนั้นหนึ่งในสี่ของ สี่ พาย r ยกกำลังสองก็เหลือแค่ พาย r ยกกำลังสอง มันคือ สามจุดหนึ่งสี่ คูณกับรัศมียกกำลังสอง โอเคนะ สามจุดหนึ่งสี่ คูณกับรัศมียกกำลังสอง คือพื้นที่โลกส่วนที่ไม่ได้ปกคลุมด้วยน้ำ ถามว่าโลก ถามว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นเศษส่วนเท่าไหร่ ก็เอาพื้นที่ประเทศไทยหารด้วยพื้นที่ส่วนของโลกที่ไม่ได้ปกคลุมด้วยน้ำอ่ะ อืม เครื่องคิดเลขแล้วกันนะ จะได้เร็วหน่อย ห้าหนึ่งสาม หนึ่งหนึ่งห้า หารด้วย สามจุดหนึ่งสี่ แล้วก็หารด้วย หกพันสามร้อยยี่สิบ เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่ศูนย์เก้า ปัดเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่หนึ่ง ก็ได้ ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่หนึ่ง หรือประมาณ สี่สิบเอ็ด ส่วน หนึ่งหมื่น ทศนิยมสี่ตำแหน่ง ศูนย์ สี่ตัว โอเคไหม ประมาณนี้ ก็ตอบว่าประเทศไทยเนี่ยจะมีพื้นที่เป็นประมาณเศษ สี่สิบเอ็ด ส่วน หนึ่งหมื่น เท่าของพื้นที่โลกส่วนที่ไม่ได้ปกคลุมด้วยน้ำทั้งหมด โอเค